โอเคนะ ต่อไป มา การแขวนภาพ พวกเราเจอสมดุลอยู่มไหนลูกม3เอ้ยไม่ใช่ม3ม4เทอม1หรือเทอม2เทอม2ครูจะสอนให้แตกแรงใช่ไหมใช่ สอนให้แตกแรงแล้วสอนอะไรครับลามี่ใช่หรือไม่ แต่สมดุลจำเป็นต้องแตกแรงไหมไม่จำเป็นแตกแรงก็ไม่ผิดหรอกลูกแต่ว่ามันจะเสียเวลาเยอะมากเราต้องมีจุดทำของเราโอเคการแขวนภาพหนูเจอบ่อยมากบางครั้งหนูแตกแรงบางครั้งหนูใช้ลามี่ อีกโอเคลูกเนาะน่ารักลูกจังไรมาก โอเคการแขวนภาพลูก จดครับในชีตมีลูกเห็นไหมครับตุ้งเล็ง ในชีตมีไหมมี จึกแรกเขาว่าไงลูก จึกแรกมีที่จดไหมแขวนภาพ เชือกยาวจะตึงมากกว่าเชือกเลยครับเชือกสั้น จงจำนะครับยาวจะตึงมากกว่าสั้น จึกที่สอง ยาวเท่ากันมันต้องตึงเลยครับเท่ากัน โอเค จึกที่สามตรงนี้หนูต้องการดอกจำปีไว้ลูก ต้องกาไว้เลยครับ เร็ว ตุ้มตรงนี้ครับตรงนี้ต้องจำไว้เสมอครับ ขออธิบายนะครับ ขออธิบาย อ่ะในห้องนี้ใครเพิ่งอกหัก เฉียดสวยดีกว่า เฉียดสวยอกหัก เฉียดสวยไปผูกคอตาย กับบนขื่ออย่างนี้ครับ เฉียดสวยผูกคอตายลูกใช้เชือกกี่เส้นครับเส้นเดียว ดังนั้นมันนิ่งอยู่ สมมติไหมครับเฉียดสวยมีมวล เดี๋ยวนับดูก่อนลูก หน้าอกสองข้างข้างละ2.5 ขีด หัวประมาณ2 โล ขาประมาณสัก5 โลกว่าเบ็ดเสร็จเฉียดสวยมีมวลนะครับ30 กิโลกรัม โอเคไหมครับไปผูกคอตายอย่างนี้ลูกเฉียดสวยมีมวล30 กิโลกรัม ผูกคอตายปั๊บแสดงว่าแรงตึงเชือกกี่เส้นครับเส้นเดียวเท่าไหร่คะ เอามาใหม่เฉียดสวยมีมวล40 กิโลกรัมครับให้ลงตัวเฉียดสวยมีมวล40 กิโลกรัม เชือกเส้นเดียวปั๊บไปแขวนผูกคอตายปั๊บจะมีมวลกี่จะมีแรงตึงกี่นิวตันลูก400เพราะว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงนะครับลง เส้นเดียวใช่ไหมใช่ซิกมา F เท่ากับ ma แรงขึ้นกับแรงลง T เท่าไหร่ครับ mg ใช่ไหมใช่สมดุลนะคะ พอเสร็จปั๊บเฉียดสวยเปลี่ยนใหม่มีมวล40 กิโลกรัมเปลี่ยนนอนแบบนี้ลูกอยากฆ่าตัวตายแบบพิสดาร เฉียดสวยก็จะเอาเชือกสองเส้นมาผูกคอเส้นหนึ่งมาผูกขาเส้นหนึ่งทำตัวตึงๆครับ แล้วผูกกับคือครับ น้ำหนักเฉียดสวยลงเท่าไหร่ครับลงเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ลง400นิวตัน ถ้าเชือกสองเส้นนี้มันรับน้ำหนักเท่าๆกัน มันจะรับเส้นละ200ใช่ไม่ใช่ มันจะรับน้อยกว่านี้ได้ไหมครับไม่ได้ มันต้องเท่ากับนะครับอย่างมากต้องน้อยกว่าหรือครึ่งหนึ่งของน้ำหนักที่มันรับได้ครึ่งหนึ่งที่รับได้เพราะมี2เส้นโอเคนะครับ โอเคนะครับแต่เชือก2เส้นนี้จะรับเท่ากับเส้นละ400ได้ไหมครับไม่ได้มันต้องน้อยกว่า400แน่นอนเพราะมีการผ่อนแรงใช่ไม่ใช่แต่มันต้องมากกว่าครับครึ่งหนึ่งของน้ำหนัก โอเคนะคะ ตรงนี้เองลูกทันนะครับทันนะมันคือนิยามครับมันคือนิยามความเป็นจริง ถ้าเส้นเดียวปั๊บเท่ากับน้ำหนักเลยถ้าสองเส้นปั๊บต้องนะครับต้องน้อยกว่าน้ำหนักที่แขวน แต่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับครึ่งหนึ่งน้ำหนักโอเคนะคะเคลียร์นะ ต่อไป เราก็มาดูของเรานี่คือนิยามฟิสิกส์ครับแต่เรา ไม่ค่อยมีนะครับเคลียร์นะ อ่ะ ผ่านไม่ผ่านผ่านเนาะยาวตึงมากกว่าสั้นยาวเท่ากันตึงเท่ากัน เชือกสองเส้นนั้นต้องน้อยกว่าน้ำหนักที่แขวนแต่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับครึ่งหนึ่งของน้ำหนัก ที่แขวนเพราะว่ามันช่วยกันนะครับผ่อนแรงถ้ามันเท่ากันจะคนละครึ่งแต่ส่วนมากเท่ากันจะหาน้อยมากครับแต่มีไหมมีครับเพราะมวลของเฉียดสวยลูกมันไม่สม่ำเสมอเลยครับใช่ไหมครับหัวขนาดหนึ่งขาขนาดหนึ่งไม่เท่าเลยครับโอเคนะผ่านนะผ่านนะโอเค ทุกคนเนี่ยลูก ตรงนี้แหละหนูต้องเติมลงไปให้หล่อลูก เร็วเคสแรก T1 T2 ไหนมากกันเคสที่2เป็นยังไงเคสที่3เป็นยังไง เร็ว เคสแรก อันไหนยาวกัน T2 ยาวกว่ามันต้องตึงเลยครับมากกว่า เห็นไหมครับยาวตึงมากกว่าสั้น เคสที่2เท่ากันรู้ได้ไงครับรู้ได้ไงก็มุมมันเท่ากันแสดงว่ามันยาวแล้วครับเท่ากันดังนั้น คำพูดนี้ต้องฝากไปบอกคนสอนฟิสิกส์ด้วยนะลูกว่าที่เขาบอกว่าเชือกเส้นเดียวกันจะมีแรงตึงเชือกเท่ากันไม่ใช่นะ มันจะตึงเท่ากันก็ต่อเมื่อมันยาวเลยครับเท่ากันหรือทำมุมเลยครับเท่ากัน ถ้าหนูเชือกเส้นตรงนี้ลูกมาแขวนภาพ มันก็ร้อยตะปูไว้ใช่ไหมครับแต่ถ้ามุมที่ฐานตรงนี้ไม่เท่ากันมันจะตึงเท่ากันไหมไม่มีทางโอเคนะคะ แล้วตรงนี้ลูกตรงนี้หนูต้องการเป็นปีระหว่าง T1 T2 อันไหนจะยาวกัน T1 ถูกต้องครับ ทำไมลูกเพราะว่า T1 มัน เอียงน้อยกว่า หรือมากกว่า ถูกต้องมันชันกว่าลูกนะครับมันต้องยาวกว่าโอเคนะ โอเค T1 น่ะ มันชันกว่ามันต้องยาวกว่าเหมือนเวลาแขวนเชือกแขวนเชือกเอาไว้ครับ เอียงต่ำๆกับเอียงสูงๆนะสูงๆมันต้องยาวกว่าหรือถ้าหนูไม่ได้จริงหนูก็เปรียบเทียบก็ได้ว่าตรงนี้เป็น T นะครับ แต่มาเป็น T นะครับ T1 ไซน์นะครับ60ตรงนี้ไซน์ครับไซน์30ไซน์60ย่อมยาวกว่าไซน์เลยครับ30อยู่แล้วโอเคนะคะได้เหมือนกันลูก ผ่านนะครับหนูจำให้ได้ก่อนลูกนะครับ ชันกว่ายาวกว่านะครับ หรือเทียบมุมก็ได้ครับนะครับ ผ่านเนาะนี่คือนี่ความรู้พื้นฐานต้องมีก่อนอันดับแรกครับ ต่อไปปุ้งปุ้งเร็วตรงนี้ครับ โอเค T1 กับ T2 อันไหนจะตึงมากกว่ากันลูก ในหนังสือมีไหม ในหนังสือที่ได้ไปมีลูกแต่ชีทของครูไม่มีลอกลงดีครับ ไม่ต้องลอกลูกเพราะว่าในดีเรามีพรุ่งนี้ให้ครับและแจกครับโอเคนะอ่ะดูเฉยดูเฉยดูเฉยครับ ที่หนึ่งที่สองไหนมากกันลูกอันไหนตึงมากกัน T2ถูกต้องครับเพราะ T2 มันครับมันชันกว่าชันกว่ารู้เรื่องชันกว่ามีตาไม่ได้มุม53มันต้องชันกว่ามุมนะครับ37โอเคนะครับ T2มันยาวกว่ามันชันกว่า T2ต้องมากกว่าอะไรครับ T1 น้ำหนักลงมาเท่าไหร่ครับน้ำหนักลงมา20เห็นไหมครับ T2 มากกว่าอะไรครับ T1 อันดับแรกต้องรู้ก่อนครับแน่นอน เสร็จปั๊บเป็นยังไง T1 กับ T2 ต้องมากกว่าหรือว่าเท่ากับอะไรครับครึ่งหนึ่งคืออะไรครับ10แต่น้อยกว่าอะไรครับ20แน่นอนลูกโอเคนะ เชือกที่ใช้แขวนตรงนี้มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับอะไรครับครึ่งหนึ่งของน้ำหนักน้ำหนักลง20นิวตันครึ่งหนึ่งก็คืออะไรครับ10นิวตัน แต่ต้องน้อยกว่าน้ำหนักที่ใช้แขวนคืออะไรครับ20โอเคเนาะ ผ่านนะครับนี่คือนิยามต้องรู้ก่อนแบบแรกครับ ไม่ใช่เจอโจทย์สมดุลปั๊บเราจะตื้อจะพิจารณาแตกแรงอย่างเดียวเลยนะครับหรือไม่ก็จะเป็นลามี่ อย่างเดียวเลยไม่ได้ครับ ต้องมีข้อก่อน ผ่านเนาะ ลูกเร็ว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  ต้องได้3หัวข้อนะครับวันนี้ลูก ได้เร็วเสร็จเร็ว เราจะพักกันไหม ไม่พักกันลูกเราขยันครับนะครับ เราจะสอบวันเสาร์ที่จะถึงนี้สอบเลยครับฟิสิกส์สามัญอยู่แล้วนะครับ ใช่ป่ะเสาร์อาทิตย์หน้าครับจะสอบไปแล้ว มีข้อสอบนะครับฟิสิกส์สามัญทั้งสองครั้งล่าสุดเลยครับนะครับ โอเค ต่อไป แป๊บ ตัวที่สองครับ ทุกคนเนี่ยมาลุก แบบนี้ปั๊บหนูจะแตกแรงใช่ไหมใช่ฟังนะครับ ตรงนี้พยายามตั้งใจฟังลูกรอจะช้าๆรอจะช้าๆบางคนแตกแรงบางคนใช้ลามี่โอเคนะครับ ฟังนะ วัตถุจะสมดุลได้แสดงว่าซิกมา F ต้องเป็นเลยครับศูนย์ใช่ไหมใช่ ถ้าเขียนเวกเตอร์ปั๊บต้องเป็นเวกเตอร์ลับมีค่าเป็นครับมีค่าเป็นศูนย์ หนูเขียนมาลูกคิดในใจหนูอย่าเพิ่งแตกแรงแตกแรงหนูสอนเรียนมาแล้วลามี่เรียนมาแล้วจะไม่สอนจะสอนแบบไล่แบบเวกเตอร์ลับที่ไม่เป็นศูนย์อ่ะไล่มาลูกตัวแรกที่เรารู้เคยเลยครับ mg mg มันลงเสมอใช่ไหมใช่ไม่ mg บ้านเธอคงไม่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกนะครับมันลงมา ตัวที่สองลากมาตรงนี้ระหว่างหนูจะลาก F F ต้องมาด้านขวาส่วน T ต้องไปอย่างนี้ลูกเฉียงนี้เราอะไรก่อนครับเอา F ก่อนดีก่อนเนาะ F มาด้านขวารู้ไหมครับหนูมีตาไหมลูกเห็นไหมครับ F มาขวานี่ F มาขวา โอเคนะ เสร็จปั๊บ T อ่ะลูก T จะขึ้นมาตรงนี้เฉียงขึ้นมาเห็นไหมครับนี่คือ T โอเคไหม อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง mg ลงมาลูก20ลงมา mg ลงมา F มาด้านขวา T ขึ้นไปตรงนี้ พอเสร็จปั๊บ เวกเตอร์เป็นเวกเตอร์ปิดไหมครับเป็นเวกเตอร์ลับเวกเตอร์ลับมีค่าเป็นครับมีค่าเป็นอะไรครับเป็นศูนย์ถูกต้องครับสมดุลแล้วครับโอเค หนูหามุมลูกมุมไหนคือมุมไหน มุมนี้คือมุมนะครับ60รู้ไหมครับมีตาครับ มุมนี้เป็นมุมนะครับมุมฉาก และมุมนี้กลางกี่องศาลูก30เพราะว่ามุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้ครับ180นะครับคูณไปแล้ว90 60เป็น150ต้องเป็นครับเป็น30โอเค เสร็จปั๊บหนูต้องจำอัตราส่วนด้านกับมุม หนูตั้งมาลูกเห็นไหมครับตรงนี้หนูจำมาแล้วครับ มุม30กับ60คืออะไรครับรูท3รูท3 1แล้วก็อะไรครับ2โอเคนะรูท3 1 2โอเค แงนมาลูก ด้านตรงไหนรูท3 F เป็นเลยครับรูท3ใช่ไหมครับตรงนี้เป็นด้านนี้1เป็นเลขครับเป็น20แสดงว่าเราซีล็อกภาพสีแดงตรงนี้จากสีดำตรงนี้ขยายกี่เท่าลูก20เท่า ใครยังไม่เห็นภาพลูก อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง พอนะ รูท3 1แล้วก็2เห็นไหมครับอี1ของเราเป็นอะไรครับเป็น20 1เป็นอะไรครับเป็น20ใช่ไหมใช่แสดงว่าเราซีล็อกขยายกี่เท่าครับ20เท่า20 1เป็น20 20รูท3เป็น20รูท3แล้วก็22เป็นครับเป็น40แสดงว่า F เป็นเลยครับ20รูท3 T มีค่าเป็นเลยครับ40โอเคนะครับแค่นี้เองลูกขยาย ทันนะ ทันนะครับ อีกรอบแสดงว่า T ไปเลยครับ40 2 1เป็น2 2 20เป็น40แล้วก็ F มีค่าไปเลยครับ20เลยครับรูท3จบเลยครับ ไม่ต้องแตกแรงแต่มีข้อแม้ว่าหนูต้องจำอัตราส่วนมุมตรงนี้ให้ได้ ซึ่งคือวิชาอะไรครับคณิตศาสตร์โอเคนะครับ <coughs> โอเคเนาะ ผ่านนะครับผ่านนะ รอก่อนรอก่อนรอก่อนเพราะว่า ขอละเอียดนิดนึงข้อนี้ครับเพราะข้อต่อไปเริ่มจะยากขึ้นยากขึ้นเลยครับนะครับ ต่อไป ข้อ3 จุ๊งๆผ่านนะผ่านนะผ่านนะอีกผ่านนะลูกข้อตัวอย่างที่3ครับ ข้อนี้ข้อ23ทำเองลูก เร็วปุ้งปุ้ย ไปฉี่อีกแล้ว อ่ะหนูล่างลูกล่างมาวิศวะครับ ดิ่งลงมาเท่าไหร่ลูกลงมาเท่าไหร่ลูกลงมาเท่าไหร่ครับลงมาคืออะไรครับ mg มาด้านนี้คือแรงครับ F ตรงนี้คือแรงครับตึงเชือก T มุมนี้คือมุมนะครับ60มุมนี้มุมฉากมุมนี้กี่องศาลูก30โอเค เขาถามหา T ถามหา T ลูก อัตราส่วนมุม30ไปเลยครับคือรูท3 1แล้วก็อะไรครับ2 1เป็น mg T จะเป็นกี่ mg ครับ2 mg ใช่ไม่ใช่ โอเคเนาะ อีกรอบนะครับ เห็นไหมลูก mg ลงมา F มาด้านขวา T ขึ้นไปอย่างนี้มุมนี้มุม60มุมนี้มุมฉากมุมนี้ต้องมุมกี่องศาครับ30 30อัตราส่วนมีคำว่าเนี่ยครับเป็นรูท3 1แล้วก็2 1เป็น mg ดังนั้น F ต้องเป็นถ้าต้องเป็นรูท3 mg อันนี้ต้องเป็น mg ครับ2 mg เพราะว่าเอา2คูณเข้าไปแค่นี้ครับ โอเคนะ ด้านนี้เป็น2ด้านนี้เป็น1ด้านนี้เป็นรูท3ตามหลักอัตราส่วนนะครับของตรีโกณ แต่เขาถาม T ก็ตอบนะครับตอบ 2 mg ถ้าถาม F ต้องตอบนะครับรูท3นะครับ mg โอเคนะคะแล้วแต่ลูกแค่นี้เองครับไม่เป็นไรลูก ได้มุมไม่เป็น ไม่ต้องแตกแรงเห็นปั๊บบางคนไม่ต้องทำนะครับมันวาดรูปในใจจินตนาการตอบเลยครับแค่นี้เอง ผ่านนะคะน้องแว่น ไม่มีแฟนหลังห้อง ปุ้มปุ้ยเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้ปุ้มปุ้ยผู้ชายเมื่อกี้เป็นแฟนเราเหรอลูก ที่มาด้วยกันผู้ชายคนที่นั่งอยู่ไปเข้าห้องน้ำเป็นแฟนเราหรือเป็นแฟนจิตสวย ไม่ใช่เหรอครับโอ้โหตกใจหมดลูก ต่อไป24ลูก24โอเค ทุกคนลองฝึกเองเดี๋ยวนี้ลูก อันดับแรกที่หนูต้องรู้จักคืออะไรครับก็คือลูกก็คือครับ mg หนูดิ่งลงมาเลยครับลูกลองทำมาเล่นลูกเร็วๆดิ่งให้ก่อนลูกเร็ว mg ลงมา มุมนี้60มุมนี้เท่าไหร่ครับต้อง30นี่น้ำหนักลงนะสร้างมุมขึ้นมาก่อนลูก ดิ่งลงมาปั๊บคือ mg ลงมาปั๊บมาด้านนี้คืออะไรครับ60เห็นไหมครับลงมา mg มาซ้ายคืออะไรครับ60นิวตันตรงนี้คือแรงครับ T ขึ้นไปลูก โอเค มุมตรงนี้ระหว่างน้ำหนักกับ T คืออะไรลูกมุมนี้กี่องศาครับเป็น30ใช่ไหมมุมนี้30ตรงนี้มุมนี้นะตรงนี้ครับ30มุมฉากแล้วกี่องศาครับลูกตรงเป็น60โจทย์ถามหาลูกน้ำหนักตรงนี้ครับ เท่าไหร่ หนูต้องไล่ให้เป็น30เป็นลูกคือรูท3 1แล้วก็อะไรครับ2รูท3 1 2 1เป็น60แสดงว่าเราซีล็อกขยายกี่เท่าลูก60เท่าแสดงว่าน้ำหนักก็เป็นค่าเป็นครับเป็น60รูท3รูท3 1 2 1เป็น60 60รูท3 61เป็น60 62เป็นครับเป็น120โจทย์ถามหาน้ำหนักต้องตอบนะครับตอบ60รูท3ครับ ถ้าโจทย์ถามหา T ต้องตอบนะครับตอบ120แค่นี้เองครับ แต่มีข้อแม้ว่าหนูต้องจำอัตราส่วนมุมให้เป็นนะครับให้ได้ ผ่านนะ ผ่านนะครับ เขียนนะครับ ถ้าใครไม่ผ่านก็ค่อยถามตอนเที่ยงตอนเลิกก็ได้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง หรือถ้าหนูอยากเก่งขึ้นหนูกลับไปบ้านปั๊บหนูก็ลองทำแตกแรงดูคำตอบเท่ากันครับแต่เราใช้เวลาครับน้อยกว่า ก็ตอบเลยครับ อ่ะข้อ25โอเคนะ25ลูกข้อ25ผ่านนะครับผ่านเนาะ ข้อ25ครับ โควต้ามขครับ เร็วลูกเร็ว ตรงนี้ก็ให้มิวมา 0.4 มิวมาปั๊บคือ F เท่ากับอะไรครับมิว N ธรรมดาครับ เร็ว ว่ามาลูก F เท่ากับอะไรครับมิว N 37มุมนี้กี่องศาครับ53 53นะครับ ตัวนี้คือ F เท่ากับอะไรครับมิว N มิวคือ 0.4 N คือ mg คือ 40เท่าไหร่ครับ16นิวตันมาตรงนี้ T1 ก็คือ friction F ตัวนี้ครับ16นิวตันนะครับ ลงมามุมนี้37มุมนี้53หนูลากลงมาครับน้ำหนักโผล่ลงมาครับน้ำหนักคืออะไรครับลงมาตรงนี้มาด้านนี้คืออะไรครับคืออะไรครับ16คือ friction F นะครับตรงนี้ friction F นะครับตรงนี้16นะครับ ต่อไป ขึ้นมานี้คืออะไรครับก็คือแรงตึงเชือก T3 โอเค ไล่มุมมาพี่น้องครับ มุมระหว่าง T3 ตรงนี้กับน้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่ครับ53แสดงว่ามุมนี้เป็นมุมกี่องศาครับ53ดูให้เป็นนะอีกรอบหนึ่งลูก เส้น T3 น้ำหนัก มุม53คือมุมตรงนี้ แล้วมุมนี้มุมครับมุมฉากแล้วมุมนี้กี่องศาลูก37จบแล้วครับ มันจบแล้ว3753เราก็ต้องรู้อีกว่า อัตราส่วนนะครับเป็น4 3 5ใช่ป่ะ4 3 5หนูรู้ด้านไหนครับด้านตรงนี้ด้าน4มันเป็น16โอเคนะ16ปั๊บขยายกี่เท่าลูกขยายกี่เท่า4เท่า4 4 16 4 3เป็น12 4 5เป็นเลยครับ20แสดงว่าน้ำหนักเลยครับ4 3เป็นครับเป็น12 T3 เป็น5 4 5เป็นครับเป็น20แค่นี้เองครับ ซึ่งง่ายกว่าแตกแรงง่ายกว่ารามี่เยอะนะครับ เคลียร์นะครับง่ายกว่าแตกแรงง่ายกว่ารามี่เยอะถึงเยอะมากๆเลยนะครับ เร็วเร็วลอกเร็วลอกเร็ว ข้อนี้เขาถามหาน้ำหนักเลือกถาม T3 ลูก ถามหาน้ำหนักต้องตอบครับตอบ12นะครับแค่นี้เองครับ ดีขึ้นนะ สมดุลไม่ต้องแตกแรงลูกนะครับ จบสมดุลเดี๋ยวให้พัก สงสารลูก ให้หยิกไปโทรศัพท์หาแฟนก่อนครับ โอเค ผ่านนะครับ ต่อไปข้อต่อไปลูก พยายามทำความเข้าใจลูกนะเพราะว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอะนะครับเราอยากชินแตกแรงชินลามี่ ซึ่งมันช้ากว่าจริงนะครับให้คล่องให้คล่องครับ โอเคนะผ่านนะครับแป๊บ แวบ ตอบเลยครับ12นิวตันครับข้อถามน้ำหนักครับ